นานมาแล้วในป่าแห่งหนึ่งมีนก และงูที่เป็นเพื่อนกันนกเป็นนกตัวเล็กๆ ที่มีขนสีสดใสส่วนงูเป็นงูที่มีลำตัวยาว และมีเกล็ดสีเขียวพวกเขาอาศัยอยู่ใกล้ๆกัน และมักจะช่วยเหลือกันเสมอ วันหนึ่งนกเห็นงูกำลังประสบปัญหางูกำลังติดอยู่ในกับดักที่มนุษย์วางไว้นกรีบบินไปหาเพื่อนของตนและพูดว่า ไม่ต้องห่วงนะงูเพื่อนรักฉันจะช่วยเธอเอง นกใช้ปากค่อยๆ คลายกับดักออกจากตัวงูจนในที่สุดงูก็หลุดออกมาได้งูรู้สึกขอบคุณนกมาก และพูดว่าขอบคุณมากนะนกเพื่อนรัก ถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่รอดแน่ๆ จากนั้นทั้งสองก็กลับไปใช้ชีวิตในป่าตามปกติ แต่วันหนึ่งนกก็ประสบปัญหาเช่นกันนกบินไปติดอยู่ในรังของนกเหยี่ยว และไม่สามารถหนีออกมาได้ งูเห็นเช่นนั้นรีบเลื้อยไปหานกและพูดว่าไม่ต้องห่วงนะนกเพื่อนรักฉันจะช่วยเธอเอง งูใช้ความสามารถในการเลื้อยขึ้นไปที่รังนกเหยี่ยว และใช้ปากค่อยๆ แกะรังให้เปิดออกจนนกสามารถบินออกมาได้นกรู้สึกขอบคุณงูมาก และพูดว่าขอบคุณมากนะงูเพื่อนรัก ถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่รอดแน่ๆ ตั้งแต่นั้นมาทั้งนกและงูก็ยิ่งเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันมากขึ้น พวกเขาช่วยเหลือกันและกันเสมอ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในป่าแห่งนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการช่วยเหลือ และการดูแลเพื่อนเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และความเมตตาที่เราให้ไปย่อมกลับมาหาเราในยามที่เราต้องการ